สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยามเย็นแบบนี้นะครับ ฝนตกกระหน่ำ summer sale นะครับ ฝนตกกระหน่ำเลยครับ ช่วงเย็นแบบนี้นะครับฝนมาตามเวลาเลยครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีสิ่งดีๆนะครับ เรื่องราวเป็นสิ่งมงคลนะครับ เรื่องราวที่บางท่านบอกว่าโอ้หายากนะครับ เช่น พระสมเด็จและพระชุดเบญจภาคีนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ว่าผมไปหาอาจารย์ผม และอาจารย์ผมมีพระเยอะมากนะครับ แล้วก็การันตีโดยการไปประกวดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านมีความรู้จริง ๆนะครับ ผมไปขออนุญาตบันทึกภาพทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอ เพื่อมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกัน นะครับ อย่างมีความสุขนะครับ เราชมกันแบบสบายๆเราไม่ได้คิดเรื่องเช่าซื้ออะไรกันนะครับ แต่ว่า นะครับทุกท่านจากประสบการณ์ผมเนี่ยต้องโทรมาถามแน่นอน ผมเตรียมอาจารย์ไว้ให้ท่านได้สอบถามแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามรายการแล้วครับ ไปครับไปชมกันครับ ติดตามรายการบิ๊กแอ๊ดนะครับ ไปชมกันครับว่ามีสิ่งดีๆที่ผมพูดอย่างนี้ มีอะไรบ้างครับผม ท่านผู้ชมครับ วันนี้อย่าเพิ่งอิจฉารายการบิ๊กแอ๊ดนะครับ ผมพาครอบครัวมา สวัสดีเยี่ยมเยียน เรียกว่าตั้งแต่ปีใหม่มาฮิจุกไม่เคยมี คิวให้เลยนะครับ วันนี้มีโอกาสแล้ว มาพบกับ บารมีพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นมหามงคลเลยเป็นมงคลที่สุดเลย เรียกว่าเบญจภาคีนะครับ เดี๋ยวยังมี พระสมเด็จนะครับ เนี่ยผมเข้าใจแล้วนะครับคำว่าพระแท้ดูง่ายนี่ไงนี่ไงไม่ว่าจะเป็นผิว นะครับ ร่องรอยอายุปีนะ อะไรนะตะกี้ จุดแดงๆจุดแดงๆคือ อะไรอ่ะใบมะขามใช่ไหมครับ
แร่
พี่จุกแร่ใบมะขาม
แร่ปักมะขาม
แร่ฝักมะขามแหมนะครับ โอ้โหชื่นใจ ที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ ก็เป็นชุดเบญจภาคีแต่ยังไม่มีพระสมเด็จนะครับ ก็มีพระรอด นะครับ แล้วก็ นี่ก็เรียกว่าลีลาเม็ดขนุนใช่ไหมอาจารย์
ใช่
นะ
กำแพงเม็ดขนุน
กำแพงเม็ดขนุน นะครับโอ้โหตื่นเต้นพูดไม่ถูกเลย แล้วก็ นี่ครับ นี่เลยองค์นี้ โอ้โห ผงสุพรรณอันนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรจุกพิมพ์หน้าแก่หน้าหนุ่มอะไรเงี้ย
หน้าแก่
นะ นะพระแท้ดูง่ายจริงๆให้จุกนะ ครับ ผมไม่ลืมนะตอนที่ผมมาใหม่ๆแล้วขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยผมก็ยังไม่ลืมนะฮะ
เนี่ยนี่ก็หน้าแก่นะ
นี่โหทำไมมีเยอะจัง ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าแสดงว่าอาจารย์เขามีเยอะเลย
อาจารย์จะไม่ค่อยมีอะดิอาจารย์
<laughs> อาจารย์อะไรนะที่จุกเรียนด้วยตอนนั้นศึกษาด้วย
ชื่อลูกพี่แม่ม
อ๋อ
อยู่วัดเจดนะ
อยู่วัดเจดนะ